ถอยหลังเก่ง ไอ้ยงโยยงโยนั่นจะไปไหน อ่ะซื้อน้ำแซ่บๆใส่น้ำแข็งฝากพี่เจี๊ยบด้วยนะ เออซื้อขนมฝากพี่เจี๊ยบด้วยนะ เออ ไปได้ไกลด้วย
แม่น้องเล้งมาคนแรกเลย
มาหาพี่เจี๊ยบเร็วคานมาเออคานมาคานมาคานมาเออเอาถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาก็ได้เอามาอ่ะเออมาให้ถึงพี่เจี๊ยบเร็วมาให้ถึงพี่เจี๊ยบเร็ว เร็วทางนี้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  ทางไหนทางไหนทางไหนเอามาค่ะ ทางไหนอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อกระชัย
เร็ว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  ทางไหนนะ อยู่ไหนนะเออ
ทีแรกนั่งอยู่บนตักพี่เจี๊ยบ ตอนนี้มาเรื่อยๆแล้ว
ทางนี้อีก
เหนื่อยก็พักลูกค่อย
อีกนิดนึงจะถึงแล้วอีกนิดนึงเอออีกนิดนึงจะถึงแล้ว
ๆ คุณนัทวรินทร์สวัสดีค่ะ กวางคิง โสรยา สวัสดีนะคะ คุณแม่สุริพรชัยโยสวัสดีค่ะ
เก่งจังเลยอีกนิดนึง ทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่อีกนิดนึงอ่ะอีกสองทีก็ถึงแล้ว เอาถึงแล้ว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 
ถอยไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ่ะอีกทีอีกทีถึงแล้วอีกทีนึงถึงแล้ว พักก่อนเหรอ
เก่งจังเลย ตบมือหน่อยค่ะ ตบมือให้หน่อยค่ะ
ไอ้ยงโยยงโย อีกทีอีกทีอีกทีถึงแล้ว
แม่ต่ายและทีรถบอกสวัสดีค่ะ น้องเจี๊ยบ แล้วก็อ้วง
อีกทีนึงถึงแล้ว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 อ่ะเย้
แตะมือแตะมือลูกเอ้ยเก่งมาก สวัสดีค่ะ คุณสราวุธ คุณภูริพัฒน์คุณยาดา คุณมามา คุณแม่สุมนรัตน์นะคะ
เก่ง เก่งเออเก่ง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 อ่ะไป
ไปต่อไปต่อ ไม่เคยหยุดนิ่ง เออถอยแล้ว
ไปซื้อขนมแซ่บๆมา ไปเลย
หื มตรูดตรูดบาเริดเทิก
เอาซื้อขนมแซ่บๆเลยค่ะ ไอ้เดี๋ยวไอ้เก่ง
คุณวัชรินทร์สวัสดีค่ะ คุณเอ็มจี
เหนื่อยเหนื่อยพักก่อนเหนื่อยก็พักก่อนอ่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ไปไหนไม่เหนื่อยก็ไปไหน
คุณ คุณพลอยเหรอคะ คุณสุภชา คุณปรีดา
เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยก็นั่ง
ใช่ค่ะ คุณบุญทิวาพยายามมาก คุณจีสวัสดีค่ะ
เก่งจังเลย
ใช่ใช่สัญชาตญาณของเด็กวัยนี้ใช่ไหมพี่เจี๊ยบก็จะไป นี่เขาโยงโยงหยกจะเดิน
ใช่ เวลาล้มก็ให้ช่วยเหลือตัวเองนะคะ
อันนี้ลูกอยู่นี่ลูกไม่เป็นไร
นะ อะอย่างโยโย
มีคนบอกหนูเก่งมากเลย
เก่งที่สุดเลยอ่ะไหนแม่จ๋าอยู่ไหนอ่ะไปหาแม่จ๋าเร็วไป
แล้วคุณพิษณีสวัสดีค่ะ
ไปตบ
คุณวีรชัยธีรวัฒน์
อ่ะคานไปเร็ว
คุณแม่สุมนรัตน์
ทางไหน
คุณแม่มุกตา
ค่ะ
คุณแม่แมทมนสวัสดีค่ะคุณแม่ราตรี
ถึงยังถึงยัง
คุณแม่ปามพงษ์พัชรา
ถึงยัง
ตึงยังไปเรื่อยแล้ววนๆไปเรื่อยเลย
ถึงยังคะ
พรุ่งนี้น้องไปหาหมออีกแล้วนะคะ
ถึงแล้วเนี่ยชนพี่เจี๊ยบแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอ คุณแม่พัชรินบอกคิดถึงอ้วงที่สุดเลย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs>
เอาอ่ะไล่ผีก็รู้ลูกผีมาแล้วผีมาแล้วนะโมชา
พรุ่งนี้น้องไปหาหมอนะคะถ้าผ่าตัดอะเดือนหนึ่งก็ 2-3 รอบก็ต้องคอยติดเอาค่ะ
อ่ะนั่งพักก่อนเหนื่อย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 หายใจแล้วเหนื่อยเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อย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 
เอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้วนอนเช้าแล้วพักก่อนพักก่อน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
กลับไปจนที่เดิมจนได้
เหนื่อยเหนื่อย เอา
ค่ะคุณพิษณี
ไปหาแม่จ๋าไปหาแม่จ๋าอ่ะ
อ๋อเอามาเอามาโอ้นาย
หาแม่จ๋า
คุณชาบูในพลสวัสดีค่ะตะอ้วนอยากเดินแล้วเก่งมากๆนิวเปิ้ลๆนะคะ คุณดาวเลิฟโจโจ้สวัสดีค่ะ
อ่ะคานไปหาพี่ๆแล้วก็ไปท่องคาถาไล่ผีให้พี่ๆเขาฟัง
คุณแม่ชมพู่ นัทพัฒสอนบอกว่าจำมั่มจังลูก
คานไปหาพี่ๆ
คุณแม่รัตดาวัน
คานไปหาพี่ๆแม่ๆนู่นไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
คุณแม่ไกรสอนคุณแม่ประภาบอกเก่งมาก
คานไปหา <laughs> เก่งมาก
เก่งมาก
ไปนู่นไปท่องคาถาไล่ผีให้
คุณแม่นพรชัยศรีบอกขอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหนู
FC ฟังไป วันเดอ
ฝากตีก้นหนึ่งทีด้วยหมั่นเคี้ยวพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมก็ฝากพี่เจี๊ยบหน่อยค่ะ
ให้ตีหรือให้กัดคะให้ตีหรือให้กัดคะ
อาจารย์ ฮักนะตาเองความจริงน้องยังพูดไม่ได้เพราะเจาะคอแต่น้องอ่ะพยายามคือพูดเก่งมากปาก ทั้งวันเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่พัชรินค่ะ นิ่มมาก
ไม่ไหวก็นอนครับ
ใช่ใช่ค่ะคุณแม่จลัดสายจันทร์
ไม่ไหวก็นอนครับ
1 ขวบ 7 เดือน
สนุกไหมลูก
กับ 6 วันแล้วไงคะ
สนุกไหมลูก เออเก่ง
พรุ่งนี้1 ขวบ 7 เดือน 7 วันไปหาหมอ
เยี่ยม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 
เจาะคอพูดยังไงก็ไม่มีเสียงค่ะพูดได้จ๊ะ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  คุณเอเวอร์ซิตี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
เต่าเต่าเต่าอะเต่าค่ะแล้วลูกอะเต่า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 ไม่ใช่
คุณวันสวัสดีค่ะ
ปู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 
คุณแม่ปามพงษ์พัชราขอบพระคุณนะคะ
ตลอด
คุณหนูชุตินาคุณหนูชุติมาขอบคุณมากค่ะ
จับด้วยดิจับด้วยดิอะจุ๋มไปแล้ว แล้วไงต่อคะเราจะถึงแม่แล้วอีกนิดนึง
วชิราคุณ KNK ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึง
พออีกหน่อยพี่เจี๊ยบต้องวิ่งเหนื่อยวิ่งตามแน่เดี๋ยวตัดขาท่อนสุดท้ายก่อน คุณแม่อมรรัตน์ขอบคุณค่ะ มาถึงนี่ประตูแล้ว อย่าขู่อย่าขู่ ขู่ตลอดเดี๋ยวนี้ก็ใช้ขู่เวลาเรียกเขาจะ คุณแม่หนูชุติมาบอกว่าฝากหอมแก้มด้วยค่ะพี่เจี๊ยบ
หอมแก้มกี่ทีคะ8 ทีเลยใช่ไหมคะ ชื่นใจไหม
<laughs> โยโย่วิสโตขอให้เจริญนะคะขอบคุณค่ะ ได้ไหมลูกได้ไหม คุณแม่ละตีจันชัยชิดบอกว่าน่ารักไม่ไหวแล้วกันก้าว คุณออสการ์สีส้มคุณประยง ฮักนะบอกว่า
โอ้ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
แผลนี่ต้องคอยนวดค่ะไม่ไหวแล้วนวดเนี่ยมันเขาไม่ไหวเขานอนแผ่เลย
เหนื่อย อ่ะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อ่ะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ชนันชิดามาแล้วเลี้ยงน้องแบบนี้ตลอดเลย
อ่ะอ่า อ่า อ่าเก่งที่สุด
อารันนัสลอ
โอ้โห
เจ๊อ๋อยลุงเรืองสวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะไปดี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 อะไรไงต่ออ๋อเหนื่อยมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะคุณแม่พัชริน
มัน มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม ฮะมันเหนื่อยแล้วใช่ไหม มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม ฮะ มันเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
เอาถึงไหนลูกวันนี้ถึงไหน จ้ามาจ้าติงจ้าอาจ้าติงจ้าอาจ้าติงจ้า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 มาจ้าติงจ้า
ค่อยๆดิค่อยๆอ่ะชนตูดแล้วน่ะน่ะตูดชนละ
อย่าจะใจร้อนอย่าใจร้อน อย่าใจร้อนค่อยๆ
อ่าโอเค
จ้ามาจ้าจิงจ้าคุณแม่วรรณภาสวัสดีค่ะคุณสัสยา
อ่ะจับด้วย เก่ง
ขอบพระคุณมากนะคะ
เอามานี่คือจิ๊บอยู่ทางนี้ละ
คุณแม่สุมาลีเอาละพี่พรนี่
เหนื่อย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 
พัชมาศ อ้าวขอบคุณเลยให้ดาว100ดวงพี่บอนนี่ขอบพระคุณมากนะคะ
ว้า
อุ้ย
ยเอาไปจะเอาน้ำให้จะเอาน้ำให้กินนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ขอบคุณค่ะคุณแม่พัชรินขอบคุณนะคะ
อ่ะเหนื่อยก็พักก่อนเหนื่อย
น้อง1 ขวบ 7 เดือน
ก่อนนะคะพักก่อนนะคะเก่งน้องเก่งนะคะ
กับ 6 วันนะคะ
กินน้ำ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 
ไม่งองแงวันนี้คุยกันก่อนแล้วบอกว่าห้ามงองแงนะ
ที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  น้ำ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 
ขอบคุณคุณออสการ์ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสมสุขคกลำพันธ์เข้ามาชมแล้วได้ออกกำลังกายอย่างดีแน่เจ้าอ้วนคุณแม่นภพรบอก
นั่นเหนื่อยไง
คุณทิพยาภาไม่ได้อยู่ด้วย10
พอก่อนพักก่อนมันเหนื่อย
เดือนแล้วค่ะแต่ก็ตอนนี้ทีแรก8 เดือนแรกเราไปหาหมอไม่ต้องเซ็นตอนนี้ แม่น้องเขาต้องมาเซ็น พี่พลอยมาบ่อยจังส่งดาวให้99ดวงเนี่ยพี่พลอยเขาลืมน้องไปแล้วล่ะแม่พลอยเขาลืมน้องไปแล้วล่ะเนาะ เมื่อวานงองแง คุณมาริยาขอบพระคุณค่ะ ไม่งองแงถ้าคุยกันก่อน
พอแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ ไปกินน้ำอ่ะเก่งเก่งค่ะเก่งอ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
คุณแม่น้ำอ้อย <laughs> ก็อาจจะเจ้าอารมณ์หน่อยนึง สมองไม่ดีปากดี number one ที่ใช้ดิชื่อนี้บอกว่าน่ารักเก่งมาก
เหนื่อยไหมนอนก่อนไหม นอนก่อนไหมแม่นอนไปเลย
ขอบคุณคุณแม่สุกัญญาเอี่ยมสานะคะ
นอนไปเลย นอนไปเลยไม่ต้องลุกละพักก่อน
เสริมสวยบูมบิวตี้สวัสดีค่ะอ้าว
พักเหนื่อยก่อน
คุณแม่บีดีการ์เด้นโฮม ขอบคุณนะคะที่ให้ดาวน้องอีก100 ดวง ขอบคุณที่เมตตาน้องนะคะ
พี่จะยกตะเภาเป็นลูกเอง
แม่พลอยเขาลืมแล้ว แม่พลอยโผล่แม่พลอยมาบอกแม่พลอยผมมาแม่พลอยมาเจี๊ยบเขาลืมแล้วเขาไปเขา
ข่าวที่จะ
คิชกูฏ ถูกหวย
ใช่เหรอ
5 ล้าน
อ๋อถูกหวย5 ล้านรอบที่แล้วตั้ง่ 8 ล้านรอบนี้แค่5
ใช
ล้าน
5 ล้านพอเดินลงมาหายไปตัวหนึ่งเลขอ่ะ คุณแม่สมัยเรื่องดูคุณแม่ลวิวันสวัสดีค่ะ คุณแม่สายพิน เด็กหญิงอภิชยา ชื่อเพราะด้วย คุณปูกัลยาละอองคำนะคะ ปิติพัฒน์ คุณเปรมวดี สวัสดีค่ะสีแพร คุณยายสีแพรบอกว่ายายดูน้องทุกวันเลยลูก กินมัสยาหรือเปล่า วันนี้อยู่บางเลน พรุ่งนี้น้องไปหาหมอค่ะแม่พลอย ดูดิ พอถูกหวยทีไรจะเลี้ยงมัสยาใส่ไข่ตลอด iPhone สวัสดี คุณแม่บีดีการ์เด้นโฮมขอบพระคุณนะ
ไปหาหมอเสร็จก็โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณแม่ชิดาภาขอบพระคุณมากที่เมตตานะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักไหมนอนพักไหมพักไหม
ปักยัง ได้ยินเสียงแม่จะมา
พักยัง
เดี๋ยวดูความจะมาของเขาให้ถึงก่อน ถึงแล้วเดี๋ยวเราลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กอาบน้ำแล้ว
เหนื่อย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 
นี่ คุณพอนนี่ให้ดาวร้อยดวงบอกว่า คุณพจมาศบอกว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบขอบคุณคุณพจนา
ขอบคุณค่ะขอบ
โอ้ขอหัว
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอรุณีน้อง1 ขวบ 7 เดือนกับ6 วันนะคะ ยังเดินไม่ได้เหลือขาท่อนล่างอะค่ะ แม่พลอยพีพลอยมาบ่อยจัง บอกว่า คุณพีพลอยมาจังบอกว่า เมื่อไหร่จะมากินน้ำชาบูด้วยกัน ถูกหวย5 ล้านจะใช้เงินแล้ว ขอบคุณค่ะ คุณวันนี่ คุณแม่ตุ๊ก แม่บุญมี คุณสิริวัลคุณเอามาฟัดหน่อยค่ะ มีแต่คนบอก พระประยูรทองขัน อ้าว
อ่ะท่องคาถาก่อนท่องคาถาก่อน
คุณอ้อยรัตนา สวัสดีค่ะ คุณโชติมา จะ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  จ้ามาจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งเดี๋ยวนี้เขาเรียกแล้วเขาจะคุยกัน เวลาคุยโทรศัพท์จะแย่งโทรศัพท์ ปัดโทรศัพท์ตกเลยค่ะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย รู้ว่าเหนื่อยแล้วเนี่ยหายใจ
โอเคขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เดี๋ยวเอาตัวเล็กสักชั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์ให้ดูใหม่ อย่าทิ้งตัวเล็กนะคะ ขอบคุณทุกคน แม่พลอย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราคุยกันคิดถึงนะคะ น้องพลอย คุณแม่กชกรศรีทิพย์ป้อมอ่ะสวัสดีแม่เงาะหน่อยค่ะแม่เงาะกชกร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึงแม่เงาะไหมคะ
จ้าสวยๆคุณจ้าสวยๆคุณจ้าสวยๆพนมมือสวยๆคุณจ้าก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย
ขอบคุณแม่วัน ขอบคุณแม่วันนักปฏิบัติธรรมของเรานะคะ พี่วันสาวเท่ของดิฉันด้วยค่ะ สวัสดีพี่วันด้วยนะคะ คุณหนูชุติมาบอกมาหาหมอรอบหน้าเจอกันนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ คุณสุรดาสวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่แม่ที่เมตตาน้องไม่ว่าแม่ป๊อปแม่พลอย แม่วัน แม่ตายลติรสนะคะ และแม่แม่ทุกๆคนที่ไม่ได้เอ่ยถึงต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ คุณแม่ปราณทิพย์
หมดแรงหมดแรงค่ะหมดแรงใช่ไหมอ้าว
คุณแม่ปราณทิพย์ต้องตามนั้นนะคะ สัจจะแล้วผ่าท่อนล่างยังไงก็ต้องตามนั้นค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เมตตาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ